ทุกคนคะ ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับนิสัยเศรษฐี และแน่นอนวันนี้จะมีมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้ บางคนอาจจะเพิ่งรู้ว่าคนรวยจริงๆ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตช่วงเช้าเหมือนกับคนทั่วไป คุณอาจจะคิดว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ยุ่งยากมากๆ ทำให้เขาร่ำรวย แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนรวยจริงๆ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกจริงๆ พวกเขามีกิจวัตรยามเช้าที่เรียบง่ายมากๆ แต่สิ่งที่เรียบง่ายนี้กลับทรงพลัง เพราะในขณะที่คนทั่วไปมักจะตื่นสาย กดเลื่อนนาฬิกาปลุกหลายๆรอบ รีบกินข้าว รีบวิ่งไปทำงานแบบวุ่นวาย คนรวยเขากลับมีนิสัยเล็กๆ มีกิจวัตรที่ทำในทุกๆวัน ทำอย่างทรงพลังและเงียบสงบ แต่นั่นทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่านิสัยเล็กๆเหล่านี้ มันเป็นเหมือนสิ่งที่สะสมกลายเป็นพลังงานชีวิต กลายเป็นระเบียบวินัยในสมอง และก็พาพวกเขาก้าวไปสู่จุดสูงสุดที่คนทั่วไปไปไม่ถึงค่ะ และคนรวยเขาไม่ได้เริ่มต้นจากเงิน เขารู้ว่าความรวยมันเป็นเรื่องของนิสัยล้วนๆ ที่เราสร้างขึ้นเองได้ในทุกๆวันด้วย และแน่นอนถ้าคุณรู้ว่านิสัยเล็กๆที่เศรษฐีระดับโลกเขาทำในตอนเช้า คุณก็จะเริ่มทำมันตั้งแต่พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าความรวยไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำจากนิสัยเล็กๆที่ทำซ้ำๆกันในทุกๆวันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ตื่นให้เช้าขึ้นกว่าทุกวันที่เคยตื่น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณเคยตื่น เจ็ดโมงเช้า พรุ่งนี้คุณต้องตื่น หกโมงครึ่ง หรือว่าถ้าคุณเคยตื่น หกโมงครึ่ง พรุ่งนี้คุณก็ต้องตื่น หกโมงตรง คุณต้องมีเวลาสำหรับช่วงเช้าสำหรับตัวเอง สำหรับการอยู่กับตัวเองอย่างน้อย สามสิบ นาที หรือถ้าคุณจะเริ่มต้นแบบให้ทรงพลังเลย ขอหนึ่งชั่วโมงได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าเศรษฐีเขาจะตื่นเช้ากว่าคนทั่วไป ประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่นอนดึกเสมอไป พวกเขาก็เลยตื่นเช้าเพื่อจะทำสิ่งที่สำคัญ อันนี้มีอ้างอิงมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ เป็นทิมคุก เป็นโทนี่โรบิน บุคคลเหล่านี้เขาต่างตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ พวกเขารู้ว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่เงียบสงบ ตอนเช้าเป็นช่วงเวลานาทีทอง ตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สมองทำงานได้ดีที่สุด ดังนั้นคนรวยเขาจะใช้ช่วงนี้ในการคิดแผน ในการตั้งเป้าหมาย ในการลงมือทำ และชนะคนที่กำลังหลับอยู่ค่ะ ดังนั้นคุณต้องเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้ ตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวของคุณเอง ในครึ่งชั่วโมงที่คนตื่นไวขึ้นนะคะ ข้อที่สอง ออกกำลังกายเบาๆเพื่อปลุกสมอง การขยับร่างกายเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว การโยคะ หรือการยืดเส้นยืดสายสัก สิบถึงยี่สิบ นาที จะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้เป็นอย่างดีค่ะ สมองจะปลอดโปร่งขึ้น เศรษฐีระดับโลกเขามักจะใช้วิธีการออกกำลังกายในยามเช้า เพื่อกระตุ้นหัวใจ เพื่อกระตุ้นการสูบฉีดของเลือด และที่สำคัญสมองจะทำงานได้เป็นอย่างดี การออกกำลังกายในช่วงเช้า จะเพิ่มประสิทธิภาพในวันนั้นทั้งวัน เพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นตอนนี้คุณลุกจากที่นอนได้แล้วค่ะ เพื่อที่จะขยับแข้งขยับขาแล้วก็ออกกำลังกาย ใครจะใช้วิธีการของครูเก๋ก็ได้นะคะ ครูเก๋เลือกที่จะกระโดดตบ สามสิบ ครั้ง ใช่ค่ะ บางวันก็ สามสิบ บางวันก็ ห้าสิบ เอาเท่าที่ไหว อย่างน้อยให้เราได้รู้สึกว่ามีการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นหัวใจในตอนเช้าแล้ว ดังนั้นคุณเริ่มต้นจากอะไรเล็กๆที่คุณสามารถทำได้ก่อน ยังไม่ต้องให้ยุ่งยากมากมาย เพราะถ้าไม่เช่นนั้นสมองของคุณมันจะขี้เกียจตั้งแต่เริ่มต้น แล้วมันต่อต้านแล้วมันก็จะไม่ทำ คุณก็จะกลับไปหลับยาวเพื่อกดเลื่อนนาฬิกาปลุกไปจนสายอีกเหมือนเดิม ข้อที่สาม เขียนเป้าหมายหรืออ่านเป้าหมายซ้ำๆทุกวัน เศรษฐีเขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตพาไป เขาจะไม่เลื่อนไหลไปเป็นวันต่อวัน แต่เขาจะบังคับทิศทางของตนเองได้ค่ะ ตอนเช้าเขาจะเขียนเป้าหมายว่าเขาตั้งใจจะเอาอะไร เป้าหมายนั้นถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆ มันอาจจะไม่ได้สำเร็จในวันเดียว ดังนั้นในวันต่อไปเขาก็จะตั้งค่าสมองของเขา ด้วยการบอกว่าเขาจะเอาสิ่งนี้ และเขาจะอ่านเป้าหมายนั้นย้ำๆซ้ำๆทุกวันค่ะ สมองจะโฟกัส สมองจะดึงดูดโอกาส สมองจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีซิกแพค คุณตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะเป็นคนหุ่นดีและมีซิกแพคและน้ำหนักลดลงภายใน สาม เดือน เชื่อไหมคะ ใน สาม เดือนนั้น สมองของคุณจะสรรหาแต่สิ่งที่จะทำให้คุณมีซิกแพค ไม่ว่าอยู่ดีๆเลื่อนโทรศัพท์มือถือก็จะเห็นเมนูอาหารคลีน เห็นท่าออกกำลังกายที่จะเหมาะสม เห็นวิธีการที่จะทำให้คุณมีหุ่นดี เห็นภาพนางแบบนายแบบสวยๆโผล่เข้ามาให้คุณเห็น เกิดแรงบันดาลใจที่จะอยากหุ่นดีแบบเขา อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า หากเราโฟกัสสิ่งใดเราจะมองเห็นสิ่งนั้น แต่ถ้าเปลี่ยนว่าไม่ใช่เป้าหมายเกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะเป็นก็เป้าหมายเกี่ยวกับด้านของการเงิน เช่นบางคนอาจจะทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วเงินเดือนก็ไม่พอใช้ หรืออาจจะพอแต่คุณก็อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมช่องทางอื่นๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่า เดือนนี้ฉันจะหาเงินเพิ่มนอกเหนือจากงานประจำให้ได้ ห้าหมื่น คุณรู้ไหมคะ พอคุณตั้งเป้าหมายแล้วอ่านเป้าหมายย้ำๆซ้ำๆทุกวัน วิธีการต่างๆ หรือโอกาสต่างๆ หรือผู้คนต่างๆ ที่จะทำให้คุณได้เงิน จะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวค่ะ เลื่อนโทรศัพท์ไปก็จะไปเจอวิธีการหาเงินผ่านมือถือ เลื่อนโทรศัพท์ไปก็จะไปเจอวิธีการที่จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่ม เลื่อนมือถือหรือว่าเจอคนรอบตัวก็จะเจอแต่ไอเดียที่สร้างสรรค์ อะไรก็ตามที่เราโฟกัส เราจะมองเห็นสิ่งนั้น ซึ่งสิ่งนั้นมันก็มีอยู่แล้วตั้งนานแล้วค่ะ แต่พอเราไม่ได้ตั้งเป้าหมาย เราไม่ได้โฟกัส เราก็เลยไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่รอบๆตัวเรา ดังนั้นลองดูนะคะว่าตอนนี้คุณมีเป้าหมายอะไรที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้น เขียนเป้าหมายนั้น แล้วอย่าลืมที่จะอ่านมันย้ำๆซ้ำๆในทุกวันตอนเช้าค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีในการทำสมาธิหรือว่าการขอบคุณ สิ่งนี้หากคุณทำได้ในทุกวันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรี วอร์เรน บัฟเฟตต์ และมหาเศรษฐีคนอื่นๆอีกหลายคน ต่างก็มีนิสัยนี้ค่ะ การที่เรารู้สึกสำนึกรู้คุณ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกที่จะทำให้ตัวเอง มีจิตใจของการให้ของการรู้สึกขอบคุณนั้น มันกลับทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ และได้เข้ามาง่ายยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่าถ้าเราจะขอบคุณได้ นั่นแปลว่าหัวใจของเราต้องอิ่มต้องพอ ต้องไม่ไขว่คว้า ต้องรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันทรงพลัง และนี่แหละค่ะ เศรษฐีทุกๆคนเขาก็เลยนั่งเงียบๆในตอนเช้า ทบทวนสิ่งที่ตัวเองได้ทำ ขอบคุณทุกอย่างในชีวิต ขอบคุณในสิ่งที่มี ฝึกสมาธิเพื่อล้างจิตใจ พูดถึงการขอบคุณสำนึกรู้คุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง สิ่งนี้เลยทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาได้ชนะทุกอย่างที่อยู่ในใจแล้ว ได้ปล่อยวางความเครียด และเปิดใจรับไอเดียใหม่ๆในทุกวัน หากคุณทำได้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ใหม่ๆอาจจะดูเขินหน่อยนะคะ ที่จะต้องมานั่งพูดขอบคุณในสิ่งต่างๆ แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่ามันช่วยให้สมองของคุณโล่งโปร่งสบายได้เลยค่ะ ครูเก๋เองก็ใช้วิธีการนี้ทุกเช้า อย่างน้อยประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าคุณติดตามช่องครูเก๋มาสักระยะ คุณจะเห็นว่าในช่องมันจะแบ่งเป็น playlist ต่างๆ playlist พัฒนาตนเอง แล้วก็จะมี playlist ที่เป็นโปรแกรมจิต ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ครูเก๋พูดกับตัวเองในทุกๆเช้าค่ะ แล้วก็จะอัดไว้ แล้วก็เอามาลงไว้ ใหม่ๆ หากคุณยังไม่มีคำพูดของตัวเอง คุณอาจจะเอาวิธีการของครูเก๋ เอาคำพูดที่ครูเก๋พูด ไปฝึกพูดกับตัวคุณเองก็ได้นะคะ รับรองว่าคุณจะปรับสมอง จูนคลื่นพลังงานของคุณ ให้มีทัศนคติที่ดีขึ้น สงบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า อ่านหนังสือหรือฟังเนื้อหาพัฒนาสมองในทุกๆเช้า บิลเกตเขาอ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง คนรวยเขาส่วนใหญ่เริ่มต้นด้วยการเติมอาหารสมองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธุรกิจ หนังสือจิตวิทยา หนังสือทักษะการพูด หนังสือแนวการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาเรื่องที่คุณสนใจ เติมความรู้ เพราะว่าความรู้นั่นแหละค่ะ เป็นเครื่องมือในการหาเงิน และยิ่งเรามีความรู้มากขึ้น เราก็จะหาเงินได้ง่ายขึ้นได้คล่องขึ้นนั่นเอง ข้อที่หก วางแผนวันนั้นๆเป็นข้อๆ ไม่ปล่อยให้ไหลไปเองวันต่อวันแบบหมดวันไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เศรษฐีเขาจะมีสมุด หรือไม่เขาก็มีแอปพลิเคชันค่ะ บางคนอาจจะจดในมือถือใน iPad บางคนก็อาจจะใช้สมุดจดบันทึก เพื่ออะไรนะเหรอคะ เพื่อล็อกเป้าหมาย เขาจะล็อกเป้าหมายของวันนั้นให้ชัดเจน สามสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จในวันนี้มีอะไรบ้าง เขาก็จะเริ่มต้นทำสิ่งนั้นโดยเลือกทำในสิ่งที่สำคัญก่อนค่ะ คนทั่วไปก็จะปล่อยวันทั้งวันให้หายไป โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นคนรวยเขาตั้งเป้าหมาย เขาล็อกเป้าหมาย เขาทำให้จบเป็นเรื่องๆไปค่ะ ข้อที่เจ็ด คุณจะไม่เริ่มต้นวันด้วยโทรศัพท์มือถือหรือโซเชียลมีเดียที่เสพแต่ข่าวลบๆ เสพแต่เรื่องราวชีวิตของคนอื่น นี่คือกฎเหล็กของเศรษฐีเลยนะคะ เพราะการเริ่มต้นวันด้วยการเปิดโทรศัพท์มาดูข่าว มีการฆ่ากันตาย มีอุบัติเหตุ มีแต่เรื่องราวดราม่า มีแต่คนนั้นคนนี้เป็นข่าวไม่ดี ถ้าเกิดว่าสมองของคุณรับสิ่งเหล่านั้นในตอนเช้า วันทั้งวันชีวิตของคุณจะวุ่นวาย มันเป็นการบอกให้สมองของคุณยอมรับว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับเรื่องราวลบๆ ดังนั้นคุณอย่าให้สมองของคุณเริ่มต้นวันด้วยเรื่องแบบนั้น เศรษฐีเขาเริ่มต้นตอนเช้าด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่โลกโซเชียล ไม่ใช่ชีวิตคนอื่น ไม่ใช่การดูเรื่องราวของใคร ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้สมองของคุณว้าวุ่นใจ ดังนั้นอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์มือถือทันทีที่ตื่นนอน แต่ให้คุณเลือกที่จะทำสมาธิอยู่กับตัวเองนิ่งๆให้ได้ก่อนนะคะ เห็นหรือยังล่ะคะว่าสิ่งที่เศรษฐีทำในทุกๆเช้า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลย เป็นเจ็ดนิสัยที่คุณเองก็ทำได้ ครูเก๋ทบทวนให้อีกรอบนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง พวกเขาตื่นให้เช้าขึ้นกว่าคนทั่วไป ข้อที่สอง พวกเขาออกกำลังกายปลุกสมอง ข้อที่สาม เขียนเป้าหมายและอ่านซ้ำทุกวัน ข้อที่สี่ ใช้เวลาในการนั่งสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที ข้อที่ห้า อ่านหนังสือพัฒนาตนเอง ข้อที่หก วางแผน กำหนดว่าวันนี้จะทำอะไรให้ได้ หนึ่งถึงสาม ข้อ และข้อที่เจ็ด ไม่เริ่มต้นวันด้วยการเสพข่าวลบหรือข่าวดราม่าค่ะ และเมื่อคุณทำนิสัยเล็กๆนี้ในทุกๆเช้า นิสัยที่ใครบางคนอาจจะมองข้ามว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่คุณลองทำดูค่ะ ลองทำมันซ้ำๆทุกวัน นี่แหละค่ะ มันจะสะสมกลายเป็นพลังงานชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คุณเองก็สามารถทำได้ ลองเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลยดีไหมคะ ไม่ต้องทำครบทั้งหมดในวันเดียวก็ได้ เริ่มทีละอย่าง เช่น ตื่นเช้าขึ้น สามสิบ นาที จดเป้าหมาย สาม ข้อ และถ้าคุณทำแบบนี้ซ้ำๆได้ วันแล้ววันเล่า คุณจะเริ่มต้นได้ว่าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเริ่มรวยขึ้น อันดับแรกคือรวยขึ้นในระดับจิตใจ เพราะจิตใจของคุณจะรู้สึกดีขึ้น และวันหนึ่งความรวยทางการเงินก็จะตามมาเอง เพราะความรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ของเช้าวันเล็กๆที่คุณได้ลงมือทำทุกวันนี้แหละค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ และเราจะมาพัฒนาตัวเองกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ